อุโมงค์นะครับ อุโมงค์และเทคนิคการขุดอุโมงค์นะครับ ระบบอุโมงค์พื้นฐานนะครับ โดยทั่วไปจะแบ่งออกเป็น 4 ประเภทกว้างๆนะครับ คือขึ้นอยู่กับวัสดุที่ผ่าน พื้นดินอ่อนประกอบด้วยดินและหินที่อ่อนแอมาก ฮาร์ดร็อก หินอ่อน เช่น หินจากซอลต์และหินทรายแปะและซูเปอร์คิวลอสในขณะที่สภาพพื้นดินทั้ง 4 ประเภทนี้ ต้องใช้วิธีการขุดการรองรับพื้นดินที่แตกต่างกันมากนะครับ แต่การขุดเจาะอุโมงค์เกือบทั้งหมดยังเกี่ยวข้องกับขั้นตอนพื้นฐานบางประการนะครับ ได้แก่การตรวจสอบการขุดค้นและการขนส่งวัสดุการสนับสนุนภาคพื้นดิน และการควบคุมสิ่งแวดล้อมนะครับ ในทำนองเดียวกัน อุโมงค์สำหรับการขุดและสำหรับโครงการวิศวกรรมโยธามีขั้นตอนพื้นฐานนะครับ แตกต่างกันมากในแนวทางการออกแบบนะครับ การสืบสวนทางธรณีวิทยานะครับ การวิเคราะห์ทางธรณีวิทยาอย่างละเอียดเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ เพื่อการประเมินความเสี่ยงสัมพัทธ์ของสถานที่ต่างๆ และเพื่อลดความไม่แน่นอนของสภาพพื้นดินและน้ำครับ ณสถานที่ที่เลือกนะครับ นอกเหนือจากประเภทของดินและหินแล้ว ยังมีปัจจัยสำคัญนะครับ ได้แก่ ข้อบกพร่องเบื้องต้นในการควบคุมพฤติกรรมของมวลหิน ขนาดของบล็อกหิน และระหว่างรอยต่อนะครับ โซนที่อ่อนแอรวมถึงความผิดพลาดของโซนเฉือน และพื้นที่ที่มีการเปลี่ยนแปลงอ่อนแอลงจากการผุกร่อนหรือการระบายความร้อนนะครับ น้ำใต้ดินรวมถึงรูปแบบการไหลและความดันด้วยนะครับสำหรับขนาดของห้องหินนะครับ โดยเฉพาะขนาดของอุโมงค์ที่มีขนาดใหญ่มากนะครับ จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ด้วยขนาดช่องพื้นที่เพิ่มขึ้นซึ่งธรณีวิทยาที่ไม่สามารถพึงประสงค์นะครับทำให้โครงการไม่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายที่สูงนะครับ ดังนั้นพื้นที่ที่มีความเข้มข้นของโครงการเหล่านี้จึงได้รับการตรวจสอบอย่างเสมอนะครับ และเนื่องจากอุโมงค์ใต้ดินนะครับ มักอยู่ในพื้นที่ดินที่อ่อนนุ่มและการขุดเจาะจึงมีประโยชน์มากนะครับ ดังนั้นรถไฟใต้ดินส่วนใหญ่นะครับ จึงเกี่ยวข้องกับการขุดเจาะในช่วง 100 ถึง 500 ฟุตนะครับ เพื่อสังเกตตารางน้ำครับ การขุดค้นและการจัดวัสดุนะครับ การขุดดินภายในหลุมเจาะอุโมงค์อาจเป็นได้ทั้งแบบไม่ต่อเนื่อง และแบบเครื่องมือใช้ไฟฟ้าแบบใช้มือถือหรือเครื่องขุดหรือแบบวนรอบเช่นเดียวกับการขุดเจาะนะครับ และวิธีการระเบิดสำหรับหินที่แข็ง ในแต่ละรอบจะเกี่ยวข้องกับการขุดเจาะ การบรรจุวัตถุระเบิดและการระบายควันนะครับ การสนับสนุนภาคพื้นดินนะครับ ปัจจัยที่โดดเด่นในทุกขั้นตอนของระบบขุดเจาะอุโมงค์คือขอบเขตของการรองรับที่จำเป็นเพื่อยึดพื้นที่โดยรอบอย่างปลอดภัยนะครับ วิศวกรจะต้องพิจารณาประเภทของการรับรองความแข็งแรงและระยะเวลาที่ต้องติดตั้งหลังจากการขุดเจาะนะครับ ปัจจัยในการติดตั้งการกำหนดเวลานะก็คือ ระยะเวลาที่พื้นจะยืดได้อย่างปลอดภัยด้วยตัวมันเองที่ส่วนหัวดังนั้นจึงมีเวลาในการติดตั้งส่วนรองรับนะครับ เนื่องจากเวลาในการเปิดเครื่องจะลดลงอย่างมากแล้ว เมื่อขนาดของช่องเปิดเพิ่มขึ้นวิธีการลวงหน้าแบบเต็มหน้านะครับ จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางของอุโมงค์ในครั้งเดียวนะครับ การควบคุมสิ่งแวดล้อมนะครับ ในทุกอุโมงค์ที่สั้นนะครับ การควบคุมสภาพสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งสำคัญครับ เพื่อให้มีการทำงานที่ปลอดภัย การระบายอากาศที่สำคัญ ทั้งเพื่อให้อากาศบริสุทธิ์และกำจัดก๊าซที่ระเบิดได้เช่นก๊าซมีเทนและก๊าซพิษนะครับ รวมทั้งควันระเบิดด้วยครับ อีกทั้งยังมีมลพิษทางเสียงนะครับ เป็นเสียงรบกวนที่เกิดขึ้นที่ส่วนหัวของเครื่องขุดเจาะนะครับ และทั้งอุปกรณ์โดยอาศัยความเร็วสูงในท่อระบายอากาศนะครับ มักต้องใช้ที่อุดหู และใช้ภาษามือในการสื่อสารนะครับ ในอนาคตผู้ควบคุมอุปกรณ์อาจทำงานในห้องที่ปิดสนิทนะครับ อีกทั้งยังมีฝุ่นนะครับ ฝุ่นจะถูกคุมโดยสเปรย์น้ำและการเจาะแบบเปียก และการใช้หน้ากากช่วยหายใจครับ เนื่องจากการสัมผัสฝุ่นจากหินที่มีซิลิก้านะครับ เป็นเวลานานอาจทำให้เกิดโรคทางเดินหายใจที่เรียกว่าโรคซิลิโคซิส เงื่อนไขรุนแรงในการใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ เช่นเครื่องดูดควันสูดอากาศสำหรับการเจาะแต่ละครั้งครับ ขอบคุณครับ